ระหว่างแบงค์เล็กเจอแบงค์ใหญ่ฮะชวลิตสิงหาโคจรมาพบกับธงชัยรักขุมแก้ว ถือว่าเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องครับ ถือว่าเป็นอาจารย์และลูกศิษย์
แถบขวานี่ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งในเมืองไทยอย่างแบงค์ใหญ่ธงชัยรักคงแก้ว แถบบีเป็นลูกศิษย์รุ่นน้องตามมาติดแบงค์เล็กเทวนิชสิงหา
แล้วช่างหนุ่มทรัพย์เจริญให้สัมภาษณ์กับผมโดยตรงนะว่าเป็นอะไรกับแบงค์ใหญ่ไม่รู้แพ้ทางทุกทีเรามาดูกันรอบนี้ฮะ
ว่า
ว่าแบงค์เล็กชวลิตสิงหาจะทำหน้าที่ลูกรักของพ่อหนุ่มได้ดีขนาดไหน
เอาแล้วครับ ผู้ชนะคู่นี้จะเข้าไปชิงอันดับหนึ่งกับศักดิ์พระราม7ครับ ผู้แพ้จะชิงกับหนุ่มทรัพย์เจริญครับในชิงที่3พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว ไม่มีการฟาวเกิดขึ้นนะเพราะแบงค์เล็กใส่สองดีกว่า เอาละฮะดูที่ปลายเส้นครับสับสามสับสี่โดดนอนไปแล้วฮะแบงค์ใหญ่ไม่โดดนอนดูเวลาปลายเส้น
มับ ว้ายพี่ประสิทธิ์หมู่บ้านนักกีฬา เข้าเส้นชัย
คัด A คัด B
สนามแรกของ NGO ปีนี้
ต้องบอกได้เลยว่าสนามแรกของ NGO ปีนี้ในระยะทาง 402 เมตร
402 เมตร หรือว่า quarter mile
ประสิทธิ์หมู่บ้านนักกีฬาครับ หมู่บ้านนกเพนกวินธงชัยรักขุมแก้ว โคจรมาพบกับของดีพระราม 7ครับตอนนี้กำลังดังกำลังใหญ่กำลังโตกับสะพานพระราม 7ฮะช่างศักดิ์พระราม
เอาละ
7
เอาละครับ
ตัวคี ชัดชัยม่วงแบงฮะ เป๊กผลิตโชค
เป๊กผลิตโชคเจอกับแบงค์บุญหอ
ธงชัยรักขุมแก้ว เฮียสิงห์ชี้ส้ม เฮียแสงชี้เขียว ได้เปรียบเล็กน้อยสำหรับประสิทธิ์หมู่บ้านนักกีฬาเพราะว่าธงชัยรักขุมแก้วเนี่ย
เป็นนักแข่งขันเอง
เป็นนักแข่งที่มากประสบการณ์และเป็นอันดับต้นๆของสยามประเทศนะเวลานี้
มีเรื่องของการชั่งน้ำหนักที่เปลี่ยนแปลงกันนิดหน่อย
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักจับตาดูคู่นี้ครับคู่ชิงชนะเลิศถังปาด128 โล 126 โล ประสิทธิ์หมู่บ้านนักกีฬา ฟาวครับศักดิ์พระราม 7ครับถอย มวยรองมวยรอง มวยรองต้องบวกหน่อยช่างศักดิ์บอกว่าบวกเข้าไป
ต้องแลก รับไปหนึ่งเหลืองครับ
ถ้าฟาวแบบนี้นี่คือเหลืองแก่ๆถ้าเป็นนักฟุตบอลก็เตะหยาบกาบสวย
เหลืองแก่ๆ ห้าม ขอโทษครับกรรมการ
<laughs> เหลืองแก่ๆ
จังหวะเมื่อสักครู่นี้เข้าทั้งคนเข้าทั้งบอลนะครับ กรรมการบอกไม่ใช่ obstruction อย่างนี้
อาจารย์บอกฟาวล์
ฟาว
นักเตะถามฟาวล์ตรงไหน
เอาตรงไหน
อาจารย์บอกฟาวล์ตรงนี้
ถอยไป10 หลา ฟาว
เรียบร้อยฮะเอาละฮะแลกกันคนละหมัดฮะ
เอา เอา เฮ้ย เอาเฮ้ยคนละเหลือง
เหลื องแก่ๆเหมือนกัน
<laughs> คู่ชิง FA ครับ <laughs> ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้
แม่ถ้าเป็นนักฟุตบอลก็แม่แล้วในจังหวะนี้
<laughs>
ประสิทธิ์หมู่บ้านนักกีฬาโดนคาดเหลืองไปอีกหนึ่งกิฟต์ไวเชอร์
ออกมาด้วยความรู้สึก
โอ้แล้วตรงนี้ทั้งสองทีมนี่เข้าพวดเข้าพลาดกันไม่ได้แล้วเข้าพวดเข้าพลาดทีแดงสถานเดียว อย่าลืมนะกูมีกล้องกูมี
โอ้
VAR
<laughs> เป่าปี๊ดเป่าปี๊ด
ฟาวไม่ได้แล้วนะจ๊ะ
ไม่ว่าใครก็ฟาวไม่ได้แล้วนะครับรันนี้
ทั้งพระรามเจ็ดทั้งหมู่บ้านนักกีฬา เอาละครับมาครับพร้อม เรียบร้อยครับไม่ฟาวแล้วคู่ครับธงชัยรักขุมแก้วออกตัวเกียร์หนึ่งเหินไปเล็กน้อยถึงปานครับธงชัยรักขุมแก้วหรือว่าชัดชัยม่วงเปลี่ยนศักดิ์พระรามเจ็ด
ไม่มีใครฟาว
เรียบร้อยฮะ
เรียบร้อยฮะ
ประสิทธิ์หมู่บ้านนักกีฬากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กยินดีด้วยฮะ
กลับไปฉลองกันแล้วครับนกเพนกวินครับหมู่บ้านนกเพน